สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกมนะครับ Genshin Impact นะครับกับเจ้าตัว POCO F3 นะครับผมจะทำการเล่นนะครับและผมจะปรับสูงสุดนะครับเท่าที่เครื่องนี้จะรองรับได้นะครับเครื่องนี้นะครับผมใช้ CPU นะครับผม Snapdragon 870 นะครับรองรับคลื่น 5G ด้วยนะครับ ลำโพงเป็นลำโพงสตูดิโอนะครับ ลำโพงบนกับลำโพงล่างนะครับผมจะลองเล่นเกม ให้ดูเลยนะครับ ผมจะลองปรับสูงสุดให้นะครับ สูงสุดนะครับผม แต่สูงสุดในที่นี้มันจะปรับให้เราเป็นแค่ 30 เฟรมนะครับ ดังนั้นผมจะปรับเป็น 60 เฟรม ปรับทุกอย่างครับเป็นสูงมากให้ครับ อันนี้สูงแล้ว สูงแล้วครับ สูงแล้ว คือหน้าจอที่ท่านเห็นแบบว่าอยู่บนแบบนี้ครับผมก็คือผมบันทึก 60 เฟรมนะครับ เพราะว่าหน้าจอตัวนี้เป็น 120 เฮิรตซ์กับการอัดวิดีโอเป็น 60 เฟรม ทำให้กล้องมันจับหน้าจอที่มันมีแสงออกมาได้ครับผม นะครับ เรียบร้อยนะครับ ถ้าเราปรับสูงมากแล้วเราเพิ่มฟังก์ชันต่างๆให้มันสูงสุด มันจะบอกว่าปรับเองนะครับ แต่ในหมวดการตั้งค่าของอุปกรณ์จะบอกว่าสูงมากครับ ผมจะลองทดสอบนะครับ เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูนะครับ ว่ามันลื่นไหม อันนี้ผมใช้ฟิล์มเดิมจากโรงงานนะครับ ถ้าเป็นฟิล์มพวกกระจกจากที่เราติดตั้งเอง อาจจะสไลด์มือลื่นกว่านี้นะครับ
15, 16. That's a nice haul.
It's been getting quite busy recently.
To it that Godwin gets home soon and safe.
ผมจะมาชมทิวทัศน์นะครับ ระหว่างเมืองนี้นะครับผม ว่ามันโอเคไหม อุณหภูมิเครื่องตอนนี้ก็รู้สึก ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ แต่ยัง ไม่ถึงกับร้อนครับ อุ่นๆก็ยังไม่รู้สึกนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกครับว่าเล่นไปสักหน่อย
Share your troubles with the wind.
มันจะอุ่นไหม แต่ความรู้สึกผมเล่น ROV มาเมื่อกี้นะครับ
Lord Barbatos will respond to you.
ผม มันจะอุ่นๆนิดนึงครับ เล่นเมื่อ 3 ชั่วโมงที่แล้วครับ ROV
Share your troubles with the wind. Lord Barbatos will respond to you. Share your troubles with the wind.
Looks like I got carried away.
Lord Barbatos will respond to you.
ผมจะออกนอกเมืองนะครับ ตอนนี้เครื่องรู้สึกอุ่นๆแล้วนะครับผม เสียงคือโอเคมากนะครับสตูดิโอ แต่เครื่องร้อนแล้วครับ รู้สึกเครื่องจะร้อนแล้วนะครับผมตอนนี้ อันนี้ผมพูดตามตรงนะครับ ถ้าเครื่องร้อนผมก็ว่าเครื่องร้อนนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูนะครับ เครื่องมันจะร้อนบริเวณนี้นะครับเพื่อนๆ บริเวณกล้องนะครับ ตอนนี้ก็ยังร้อนครับผม ร้อนแล้วครับ เริ่มออกอาการร้อนแล้วครับ อุ่นๆขึ้นมากเลยครับผม เจอกราฟิกฝนไปนี่ ร้อนจริงๆนะครับ
What's the hurry?
<laughs>
Dodge this! Don't push your
Yeah. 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 Windblade. Yeah.
Wow. How beautiful.
You're in for a little shock.
Freeze! Dodge this!
Go, go, Baron Bunny! Windblade! Yeah.
ตียากครับเพราะว่าเวลผมยังไม่ถึงขนาดนั้นครับผม
Dodge this! Don't get frostbite.
ถ้าเจอฝนมาตอนนี้บริเวณกล้องก็รู้สึกอุ่นๆนะครับแล้วก็เกือบร้อนด้วยครับผม เดี๋ยวผมจะมาทดสอบการ บวกนะครับผม ทดสอบเวลาเจอม่อนลุมเรานะครับ
Who's next? No time to lose. Tidal wave. Shouldn't let your guard down. Yeah. Shouldn't let your guard down. Oh, so sorry. Freeze. Cool it. Oh, so sorry.
ครับ ผมก็ ลองเล่นให้ดูนะครับผมสำหรับกราฟิกเพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูนะครับว่ามันลื่นไหมผมบอกไม่ได้นะครับแต่ผมเอาความรู้สึกส่วนตัวนะครับที่ผมจะเล่าคือ frame rate ดีในระดับหนึ่งนะครับแต่ยังไม่ถึงแบบลื่นไหลเท่าไหร่นะครับแต่ ผมว่าราคานี้ไม่มีรุ่นไหนสู้แล้วครับผมถ้าพูดในความเป็นจริงนะครับหน้าจอนะครับอันนี้ผมพูดในความเป็นจริงนะครับหน้าจอคือสีสันถือว่าพอรับได้ครับ AMOLED นะครับสีสันสดใสต้นไม้พลิ้วไหวสวยงามครับแล้วก็สามารถปรับได้สูงมากนะครับแต่เครื่องนะครับจะร้อนบริเวณตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับ ตรงนี้ไม่ร้อนเท่าไหร่ครับมันจะร้อนตรงนี้ครับอาจจะเพราะว่า CPU อยู่ตรงนี้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ผมเล่นมาก็ตามผู้ใช้ทั่วไปนะครับก็ รู้สึก happy ครับถ้าพูดในมองความเป็นจริงนะครับอาจจะมีกระตุกบ้างครับบางเวลาบางเจอฝนเจออะไรครับ ก็เพื่อนๆก็ลองดูของผมเป็นหลักครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับหรือว่าลองดูว่าผมเล่นมามันลื่นจริงไหมก็ลองย้อนกลับไปดูวิดีโอที่ผมเล่นให้ดูนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณครับ